แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่
รับ
พวกเราแซ่
ะ
แซ่บพาซ่า
บพาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน แจกกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้เป็นเครื่องซักผ้าถังเล็กนะคะ ใครที่อยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆ แบบนี้ก็สแกน QR Code ตรงนี้ ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย
ใช่แล้วครับอย่างที่เราบอกนะฮะว่าวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะครับครบรอบ
โอ้
2 ปีรายการแซ่บพาซ่าแจกทั้งทีวีตู้เย็นเครื่องดูดฝุ่นเรียกได้ว่าเหยียบแสนครับผม
ใช
โอ้โฮจะบอกว่าแค่เครื่องดูดฝุ่นนะก็ปาไปครึ่งแสนแล้วนะ
่ อุ
โอ้โห
โอ้โฮบ้อกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆค่ะ
ย อยากได้นะคะอย่าลืมส่งรายชื่อมาแล้วเตรียมรับโทรศัพท์ให้ดีๆด้วย
นี
ถูกต้องครั่บ
ถูกต้องค่ะส่วนวันนี้เป็นไงอาหารถูกใจไหม
โอ้โห
ถูกใจมากนี่รอแซบแล้วเนี่ย
เรียกได้ว่าระอุมากความร้อนเนี่ย
ใช่ไหม นี่ถ้าหม้อตรงกลางนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆ เพราะว่าเขาเป็นซุปเปอร์ขาไก่ต้นตำรับเจ้าแรกในไทยด้วย ต้องร้านนี้สกายไฮค่ะ
ไทยแซ่บ ส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นกับร้านข้าวต้มชื่อดังในตำนานเจ้าเก่าราชดำเนินต้องห้องอาหารสกายไฮร้านอาหารจีนสไตล์แต้จิ๋วที่เปิดมาแล้วกว่า 40 ปี ตั้งอยู่ที่เดอะเซนต์ปิ่นเกล้าชั้นจีต้นตำรับข้าวต้มเตาถ่านหอมกลิ่นใบเตยและซุปเปอร์ขาไก่เมนูขึ้นชื่อของร้านเมนูเด่นแนะนำซุปเปอร์ขาไก่ขาไก่ที่ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มน้ำซุปหอมหรือจะเป็นเป็ดพะโล้ที่ตุ๋นจนได้ที่เนื้อนุ่มแน่นไม่เหนียวหอมเครื่องพะโล้ยังมีหมูต้มแปะซะหมูสไลด์เนื้อนุ่มชิ้นใหญ่ที่สุกกำลังดีและต้องไม่พลาดกับต้มหน่อไม้จีนยำไข่แดงรสแซ่บและไชโป๊ผัดไข่ที่กินคู่กับข้าวต้มเตาถ่านก็อร่อยครบเครื่องและยังไม่หมดแค่นี้ยังมีกว่าอีก200เมนูให้คุณเลือกสั่งตามชอบจะมีเมนูอะไรถูกใจคุณผู้ชมบ้างไปชมในรายการกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณติ๋มครับเจ้าของร้าน Sky High รุ่นที่ 2 ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ะ
ค่ะ
พี่ติ๋มคะพี่ติ๋มเล่าถึงจุดเด่นของสกายไฮให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ จุดเด่นเหรอคะ ก็ต้องหม้อนี้
โอ้โห
ใช่ไหมคะ หม้อนี้
ยังไงฮะ
ซุปเปอร์ขาไก่
<chuckles> ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นต้นตำรับด้วยเหรอคะ
เราน่าจะเป็นเจ้าแรกๆอะค่ะ
เพราะว่าเปิดมา
โอ้
นะคะ
ต้อง
เราเปิดมา 46 ปีแล้วค่ะคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกๆ
โอ้โห
จริงๆเดิมทีเนี่ยเราไม่ได้เรียกซุปเปอร์
ค่ะ
เออ
ค่ะเราเรียกซุปขาไก่อะไรเท่านั้นเองอะแต่
ครับ
อืม
ลูกค้าด้วยความที่มันเป็นรสจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ลูกค้าก็เลยตั้งชื่อให้เราเรียบร้อยว่าซุปเปอร์ <chuckles>
เอ อซุปเปอร์ขาไก่นะรสเรียกว่าเป็นต้นตำรับสูตรตำนานแต่พี่ฝนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องขอลองชิมซะหน่อยซึ่งเขามีในหม้อนะฮะแต่คนนี้เขามีในถ้วยของเขาเองฮะ
เข้าใจคำว่าชิมไหมคะคุณผู้ชมแต่อันนี้คือขอถ้วยขนาดนี้เลยเป็นส่วนตัวเพราะว่าปกติเนี่ยทานอยู่แล้วเดี๋ยวขอ
อุ้ย อ่า
ชิมน้ำนิดนึงค่ะ
น้ำซุปก่อนนะฮะ ขออนุญาตทราบหน่อยนะครับว่าแต่ก่อนตั้งอยู่ที่ไหนครับ
เมื่อก่อนอยู่ถนนราชดำเนินกลางค่ะ
อืม
เราตั้งมาตั้งแต่ปี 2519 ค่ะ
ตอนนี้ย้ายมาแล้ว
แล้วเพิ่งจะย้ายเมื่อปี 63 ค่ะย้ายมาที่อาคารเดอะเซนส์ปิ่นเกล้าชั้น G
เอ อ ครับ อ่ะเรียกว่าย้ายมาแซ่บที่นี่แต่พี่ฝนเป็นยังไงบ้าง
นี่ ค่ะ เนี่ยแหละใครคิดถึงนะคะรสชาติแบบนี้ต้องไปที่สกายไฮเท่านั้นคือมันจะมีความเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมเรียกได้ว่าเหมือนรสมันนัวมันไม่ได้แค่เปรี้ยวโดดหรือเผ็ดโดดนะแต่มันคือแบบ
อืม
อยากกินอีก
ถัดมาที่เมนูถัดไปให้เราหน่อยครับ
เป็ดพะโล้ค่ะ
ค่ะทำไมเราต้องมาทานเป็ดพะโล้ที่สกายไฮคะ
อืม
ของเรานี่เราเข้าถึงเครื่องนะคะ
ครับ
แล้วก็เนื้อจะนุ่มแล้วก็หอมหอมเครื่องเทศ
โอ้โ
โอ
ค่ะ
ห้
พอ
แล้วเห็นชิ้นไหมคะชิ้นแบบหั่นมาแบบมีทั้งเนื้อทั้งหนังเต็ม
อา ใช่มันจะมีเรามีหลายอย่างมีเลือดด้วยมีเต้าหู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆค่ะ
ทานคู่กับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอันนี้ค่ะค่ะ
สุดแซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บแม
ค่ะ
อร่อยแน่น่อนนะ
ค่ะ
ถัดมาครับที่ปลาทูต้มเค็ม
อาใช่ค่ะ
เป็นยังไงฮะตัวนี้
ปลาทูเราเนี่ยใช้สูตรโบราณนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะชอบอะเราจะไม่หวานมากนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เน้นหวาน
แล้วก็แล้วเนื้อปลาเนี่ยก็จะนุ่ม
อ๋อ
นะคะ
เห็นว่าไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของข้าวต้มเหรอครับ
อาใช่
จริงๆข้าวต้มนี่ก็
ต้องทานกับข้าวต้ม
จริงๆไม่ได้
เป็นสูตรเด็ดยังไงครับอันนี้อยากทราบนิดหนึ่ง
เนี่ยแหละทุกอย่าง
เราต้มด้วยน้ำใบเตยค่ะแล้วก็ใช้เตาถ่านค่ะค่ะ
อ๋อนี่เพราะฉะนั้นมันก็จะหอมทั้งกลิ่นของเตาถ่านด้วยแล้วก็กลิ่นใบเตย
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
ด้วย
ถัดมาจากข้างๆปลาทูหน่อยครับเป็นอะไรครับนี้
เป็นอันนี้อาหารโบราณมากๆเลยเป็นปลาช่อนต้มเกี๊ยมฉ่ายค่ะ
อืม
อุ้ยอันนี้หาทานยากนะคะ
ค่ะ ไม่ค่อยมีใครทำแล้วเดี๋ยวนี้อะค่ะ
มันเป็นสูตรโบราณจริงๆใช่ไหมครับ
มัน ผู้ใหญ่จะชอบนะต้องลองดูซิเด็กรุ่นใหม่จะทานได้ไหม
ได้เลยค่ะนี่
เออโอ้ยพี่ฝนไม่เด็กแล้วนะฮะ
เด็ก
อ๋อ
<laughs> ยังเด็กอยู่
โอ้มี ง้างใส่ด้วย <laughs> นะครับผมคือต้องบอกว่า
<chuckles>
เรียกว่าเมนูปลา
อื
ในยุคนี้
ค่ะ
ม
หาทานแบบสูตรต้นตำรับสูตรโบราณนี้ยาก
ค่ะ
แล้วคุณผู้ใหญ่ก็จะชอบเพราะว่าทานง่ายย่อยง่าย
อืม
อาใช่ใช่ค่ะใช่
นะครับผมเนาะ นี่แล้วก็สูตรก็จะไม่เค็มมากไม่มีความเป็นรสจัดจนเกินไป
ค่ะ
แต่พี่ฝนต้องบอกเราหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
เชื่อไหมว่ามันละลายในปากเลยอะค่ะ
เฮ้ย
อา
ตัวที่เป็นเกี๊ยมฉ่ายอะค่ะคือแทบจะฝนยังไม่ได้เคี้ยวเลยอะมันนุ่มแล้วก็
อืม
ต้องตุ๋น
ตัวแบบน้ำซุปอะไรมันซึมเข้าไปในนั้นปลาก็จะแบบมีความกรอบนิดนึงเพราะเอาไปทอดก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
อืมดีงามมาก
ค่ะ
ทีเด็ดนะฮะแต่ทีเด็ดอีกเหมือนกันคือปูดองครับ
อืม
ค่ะใช่
ยังไงฮะตัวนี้
เราจะใช้ปูสดอะนะคะ
อ
ครับ
ค่ะแล้วก็ดองด้วยน้ำปลาอย่างดีอะนะคะ
า
อืม
น้ำปลาอย่างดีอันนี้ไงเคล็ดลับ
อาค่ะใช่
แต่พริกนี่คือ
แล้วก็ อันนี้ต้องมาปรุงทีหลังค่ะ
อ๋
อ่า
พวกพริกมะนาวพวกนี้ต้องใช้น้ำมะนาวจริงๆอะนะน้ำมะนาวสดนะคะ
อ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมอาจจะ
มาปรุงทีหลังค่ะ
อา
อันนี้สำคัญจริงๆนะครับอ้าวถัดมาที่เมนูถัดไปหน่อยนี่ครับ
หมูนึ่งแตงดองค่ะ
หมูนึ่งแตงดอง
เห็นบอกว่าอันนี้เป็นเมนู
ค่ะอันนี้เป็นสูตรที่บ้านของที่บ้านของคุณพ่อ
ครับ
ที่ไหนก็ไม่มีจริงๆไม่ใช่แตงดองนะคะมันเป็นก้านคะน้าดองกับซีอิ๊วญี่ปุ่นน่ะค่ะ
อ๋อ โอ
แล้วเราก็มาสั้บ
อืม
สับกับหมูสับแล้วก็มีอาจจะมีกุ้งหน่อยหนึ่ง
อ๋อคุณป๊อปปี้จะชิมเลยเหรอ
อ่า
อ่ะผมขออนุญาตทานหน่อยเพราะว่าบอกว่าหาทานไม่ได้แล้วด้วย
มีที่เดียวอ่ะ
มันมีที่เดียว
มีที่เดียวเลยอย่างนี้นะ
โอ้
เป็นสูตรที่
ครับขออนุญาตนะ
นี่
บ้าน
นี่อ่ะ อันนี้เห็นบอกว่าเป็นเมนูที่เวลาลูกค้ามาแนะนำให้สั่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า ลูกค้าหลังๆนี่รุ่นคนรุ่นใหม่จะชอบแบบเนี้ย
เฮ้ย
เป็น
อ่ะ
อ่า
ไงคะชอบไหมคะคุณ
ผม
มัน
ป๊อปปี้
นึกออกเลยเป็น
กลมกล่อม
feel เหมือนว่าเราทานซาลาเปาแต่เป็นไส้หมูสับด้านในจะมีความหมูสับผมเป็นคนไม่ชอบทานแป้งอยู่แล้ว
อืม
ทานแบบเนี้ยสะใจกว่าเยอะ
เหมือนได้กินไส้เต็ม
ใช่แล้วมันมีความหอม
ๆอืม
นุ่ม แล้วมีความเป็นแตงกรุบๆนิดนึงเฮ้ย
อ๋อ
อ่าใช่มีกรุบกรุบ
อร่อยครับ
นี
อืม่
อะแล้วถัดมาเห็นบอกว่าอันนี้ชื่อเมนูว่าเป็นหมูแปะซะเหรอคะ
หมูต้มแปะซะใช่ค่ะ
อ่านี่
เราใช้หมูสันนอกทั้งชิ้นน่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้มในน้ำซุปค่ะ
อ๋อ
ต้ม ต้มไม่ให้สุกมากนะถ้าสุกมากแล้วเนื้อมันจะแข็ง
ครับ
อื
อืม
ม
ผมขออนุญาตนะฮะนี่ถ้วยน้ำจิ้มผมเลยนะผมขออนุญาตนะ
อ่าใช่ใช่แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะ
ต้องทานคู่น้ำจิ้มอะไรครับเต้าเจี้ยว
โอ้น้ำจิ้ม
อ่า
โอ้ย
เต้าเจี้ยวแต่ว่ามาเห็นว่าเต้าเจี้ยวก็จะมีพริกนิดๆเพิ่มความแซ่บไปหน่อยนึงแหมคุณป๊อปปี้เห็นอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย
ค่ะใช่ใช่
สักหน่อยหนึ่งครับผมนะ
เอ อนี่เดี๋ยวระหว่างที่ป๊อปปี้ชิมค่ะอยากรู้นิดนึงว่าปกติเนี่ยค่ะคือที่ร้าน ที่ฝนเคยไปอยู่ตรงลาดดำเนิน
อ่า ลำเนินค่ะ
ย้ำคุณผู้ชมอีกสักทีนึงว่าตอนนี้ย้ายแล้วนะอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ อยู่อาคารเดอะเซนส์ปิ่นเกล้าถนนราชบรมราชชนนีนะคะ
ครับ
ค่ะอยู่ชั้น
อืม
G ค่ะ
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ8โมงเช้าถึง4ทุ่มค่ะ
อือหือไปอุดหนุนกันได้เยอะผมบอกเลยว่ามีเมนูให้เลือกอีกเยอะมากมายไปทานกันครับอร่อยมากวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่เชนมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากห้ามพลาดเลยจริงๆแล้ววันนี้ค่ะพี่บุชก็ยังคงอยู่ที่บาหลีแต่วันนี้เขาจะทำอะไรพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
อยู่กับเรา
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โอ้โหโปรโมชั่นดีขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมรีบสั่งเลยค่ะเอ๊ะส่วนวันนี้พี่บุชยังอยู่บาหลีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะบุชยังอยู่บาหลีค่ะและวันนี้จะพาไปเรียนทำอาหารบาหลีแต่หน้าตามันจะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงแซ่บ from บาหลีกับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอยู่ที่บาหลีครับตอนนี้นะครับผมกำลังมาลงเรียนคลาสทำกับข้าวอาหารพื้นเมืองของที่นี่ครับมาดูกันดีกว่าว่าผมจะทำเมนูอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องแกงด้วยครกลาวาภูเขาไฟกันครับ เครื่องแกงนี้นะครับเป็นเครื่องแกงที่ทุกบ้านต้องทำซึ่งประกอบไปด้วยพริก หอมแดง ขมิ้น กระเทียม และก็ขิงครับ เป็นเครื่องแกงยืนพื้นที่จะอยู่ในหลายเมนูที่เราทำเลยครับ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะนำมาผัดกับน้ำมันมะพร้าวนะครับของเขา โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลย จะเป็นกลิ่นขิงกับขมิ้นครับชัดเจนมาก
ผัดสักแป๊บหนึ่งนะครับให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ตามด้วยน้ำซุปสต๊อกครับเมนูแรกที่เราจะทำก็คือแกงผักสไตล์บาหลีใส่กะทิใส่ผักต่างๆนะครับแล้วก็เต้าหู้โรยหอมเจียวและผักแต่งหน้าก็เสร็จแล้วครับเมนูแรก เมนูต่อไปนะครับเราจะมาผัดเทมเป้กันเทมเป้เขากำเนิดที่อินโดนีเซียนี่แหละครับเขาเป็นถั่วเหลืองหมักที่โปรตีนสูงมากเลยครับผมในคลาสเขาบอกว่าเอาเทมเป้ไปทอดก่อนครับแล้วก็มาทำซอสด้วยเครื่องแกงผสมกับซีอิ๊วดำและก็นำเทมเป้ที่ทอดไว้มาเคลือบซอสให้ทั่วเลยครับผม จากนั้นเราจะมาทำหมกปลาสไตล์บาหลีกันครับผมนำทูน่านะครับมาผสมกับเครื่องแกงแล้วก็ผักต่างๆแล้วก็ไปห่อใบตองครับก่อนที่จะนำเข็มกลัดนะครับมากลัดไว้และจากนั้นก็นำไปนึ่งให้สุกแล้วก็ย่างต่อด้วยครับเพื่อความหอมและนอกจากนั้นนะครับผมยังได้เรียนรู้วิธีการทำสเต๊กปลาของที่นี่ด้วยครับแล้วก็ได้ยืนย่างเองด้วยเลยและแน่นอนครับก็ต้องตบท้ายด้วยเมนูของหวานเขาสอนผมทำแพนเค้กใบเตยครับ ซึ่งส่วนผสมของแพนเค้กนะครับมีไม่กี่อย่างเองครับมีแค่แป้งไข่แล้วก็น้ำใบเตยพอเราได้แป้งเป็นแผ่นๆนี้แล้วนะครับเราก็เอามาใส่ไส้ครับผมซึ่งไส้เนี่ยเหมือนขนมใส่ไส้บ้านเราเลยเป็นมะพร้าวผัดกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับผมและหลังจากนั้นก็แต่งหน้าสักเล็กน้อยด้วยมะพร้าวขูดแล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวไซรัปสักนิดแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูทั้งหมดที่ผมทำน่าทานใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกลับไปเมืองไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาแกะสูตรเมนูต่างๆให้ทุกคนนะครับ
โอ้โหวันนี้สนุกมากๆเลยครับได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพียบเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับผม
โอ้โฮอาหารบาหลีคือหน้าตามันแปลกๆเนาะแต่ว่าน่ากินน่ะ
ใช
แต่ละเมนูคือแบบว่าบุชกลับมาน่าจะทำเป็นหมดเก่งมากเลย
่ หลายเมนูเลยแหละ
เออมาแต่วันนี้ถึงเวลานะคะของผู้โชคดีค่ะว่าใครจะได้รับเครื่องซักผ้าถังเล็กไปนะคะ
ค่ะ
มาลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้เป็นคุณสมพิษค่ะ
นะคุณสมพิศรับสายด้วยนะคะรับสายปุ๊บรับของรางวัลไปเลยค่ะแต่ว่าต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันที่2พฤศจิกายนต้องรีบส่งรายชื่อเข้ามาใหม่เพราะว่าเราจะมีการแจกทั้งรายการเลยแล้วของรางวัลโอ้โหเป็นแสนนะพี่ฝน
อืม
บอกเลยว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะที่แจกขนาดนี้แค่เครื่องดูดฝุ่นก็ปาไปครึ่งแสนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาใครได้ไปโชคดีมาก
บอกเลยว่าตัวพิธีกรเองก็อยากได้แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าสิทธิ์นี้มอบให้คุณผู้ชมรายการแซ่บพาซ่าเท่านั้นแต่อย่าลื่มนะคะว่าต้องรับโทรศัพท์เราด้วยห้ามที่สุดคือห้ามลืมรับสาย
ไม่มีสิทธิ์ นี ห้ามลืมแต่คิดว่าวันนั้นไม่น่าจะมีใครลืมเชื่อไหม
สวัสดีค่ะคุณสมพิษโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
รับสายแล้ว
ค่ะ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อา
กรุงเทพพี่ขาวันนี้โทรมาหาแจกรางวัลเลยละกันวันนี้รับไปเลยค่ะเครื่องซักผ้าถังเล็กจากสมาร์ทโ
ค่ะ
เย
ฮม
ขอบคุณค่ะ
้
ยินดีด้วยนะคะ
คุณพี่ขาถามนิดนึงติดตามรายการเรามานานแค่ไหนคะ
ค่ะ โอ้ตั้งแต่ ทายคำถามอะค่ะ
โอ้ตั้งแต่แรกๆเลยที่เรายังมีถามอยู่ไงว่
ค่ะ
จริงเหรอ
าคำถามนู่นนี่นั่นคือ
ใช่ค่ะ
แรกเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทายแล้ว
อืมแค่รับสายเองคุณพี่ขา
ค่ะตอนแรกที่แจกทองแจกอะไรตั้งแต่เริ่มแรกอะ
นี่ไงแสดงว่าเป็นแฟนตัวจริงพี่คะแต่อย่าลืมส่งมาอีกนะเดี๋ยวเผื่อมีลุ้น
เออ
ค่ะ
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวครบรอบ2ปีรายการนะคะจะได้แบบมีลุ้นของรางวัลใหญ่ด้วย
ค่ะ วันที่2พฤศจิกาไม่ใช่ว่าได้ไปแล้วส่งมาไม่ได้นะส่ง
ค่ะ
ส่งได
ได้อีกเผื่อว่าได้อีกครั้งหนึ่งอุ๊ยจะโชคดีขนาดนี้หรือเปล่าต้องลุ้น
้ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
น้องงั้นเดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะค
ขอบคุณมากค่ะ
อา
ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะละครเย็นนะคะวันนี้ลิขิตแห่งจันทร์ค่ะ
และคืนนี้ค่ะกับรักแก้วตอนที่3แล้วนะคะ
และวันนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วค่ะ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บ พลาซ่า